เดินตามไง
ตัวเล็กก็เดินตามพ่อ
ถ้าคนอื่นเอาเล่นมาอีก
ไอ้มีเงินก็เดินตามน้อง
เดินตามเขาอีก
ดูค่ะยืนแอ่นก้นมากต้องเรียกน้องแอ่นแล้วพุงป่องมาก หนูกินเก่งมากเลยลูกอ๋อ พี่มีเงินแกล้งใช่ไหมอ๋อพี่มีเงินแกล้งไม่หรอก พี่มีเงินใจดี เขาคอยคุมน้องตลอดเวลา ดูค่ะ จะนั่งมองน้องอยู่ตลอดเวลานะคะ จะนั่งมองน้องห้ามน้องขยับเขยื้อนอ่ะพอน้องลุกปุ๊บ เอาละเอาละมีเงินลุกตาม
จะลุกตามมาเพื่อ
นี่แหละตามมาคอยควบคุมน้องไม่ให้ดื้อนี่แหละค่ะคุณพี่มีเงินน่ารักไหมไปนอนที่ตัวเองแล้ว เหนื่อย <laughs> เก่งมากเลยลูกมีเงินเก่งมากเลย มีเงินดูแลน้องตลอดเลยนะคะนี่น้องวิ่งมามีเงินก็มองตาม ตัวนี้ก็ช่างขี้แกล้งไม่เบานะคุณน้องเนี่ย ดูก้นดูก้นดูค่ะ ดูความซนของนางไม่เบานะคะ กินเก่งอึเก่ง คุณนาย คุณนายมีนา <laughs> ชื่อมีนา ชื่อมีนาดีไหมคะ คุณนายมีนาดูนั่งพุงนะเนี่ย
แล้วก็จับแยกกันนอน อย่างนั้นดูแล้วก็ไม่ได้นอน ดูตกไปดิตกหัว ตกกระโดดเลยก็ตกเลย แล้วจะ
นอนเฝ้านอนเฝ้า ก๊อฟต้องเดินมานี่มันจะเดินไปหาก๊อฟแล้วแหละ
มานี่มาเร็ว
เห็นไหม
มา
มันเดินหาก๊อฟอ้าวเดินลงไปเล่น ตัวเล็กสำรวจบ้านนะคะเพิ่งมาถึงบ้านวันแรกสำรวจบ้านใหญ่เลย ส่วนมีเงินก็ตามประกบเลยค่ะ ตามประกบน้องไม่ให้ดื้อไม่ให้ซน
เดี๋ยวงับหัว
อย่าอย่า ไปเลย <laughs> มันก็ตามมาซ้ำเขาอีก ไม่ให้น้องดื้อ หาข้าวของพี่มีเงินนะคะ จะกินข้าวพี่มีเงิน พี่มีเงินไปแล้ว ไปตามไป ตามไปตามไป ตามไปไม่ต้องลงแล้ว ติด <laughs> พี่มีเงินเรียกให้ไป ติดคนติดคน น้องเริ่มรำคาญ <laughs> ตัวเล็กเริ่มรำคาญ มีเงินก็ จะคอยโอ้เล่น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  พี่มีเงินก็จะคอยไม่ให้น้องดื้อ โดโดมีเงิน มีเงินก็คอยห้ามปรามไม่ให้น้องดื้อ ไม่เป็นไรลูกมีเงิน มีเงินไม่กัดน้อง มีเงิน <laughs> เหมือนมีเงินอ่ะมันอยากจับ เงิน พอมีเงินพอแล้ว แน่แน่ <laughs> ตัวเล็กก็ไม่เบานะ ตัวเล็กก็ใช่ว่าจะยอมนะคะ <laughs> ตัวเล็กมันหาวิ่งหาคน มีเงินไม่ห่วงน้ำนะมีเงินให้น้องกินโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยลงไปเลย ลงไปในอ่าง <laughs> ของพี่มีเงินเขา <laughs> พี่มีเงินร้อนแล้วไปเป่าพัดลมแล้ว ดูพี่มีเงิน พี่มีเงินไม่สนใจแล้ว ลุกมาอีกแก มีเงินก็ไม่อยากให้น้องดื้อนะ ส่วนน้องก็ช่างดูค่ะกัดเก่ง มีเงินเหมือนพยายามจะกดน้องไว้ กดน้องไม่ให้น้องดื้อ หมาเขานี่เนาะ ธรรมชาติ
ได้ได้เล่นเริ่มแรงแล้วนะคอ
มันทับมันอยากทับ เนี่ย
เฮ้ย ไม้ไปไหนวะ
<laughs>
หาดิ ไม้ไม่แล้วเราจะดับ
อ่อนอ่อนอ่อน อ่อนหาคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเงิน
ยัง นี่เห็นไหมเนี่ย
ความสุขของนางสองตัว มีเงินน้องเจ็บไปหมดแล้ว โอ้โห โอ้โห ดูทับทั้งคนทับทั้งน้อง คือเราก็ไม่อยากที่จะโอ้ตัวเล็กมากนะคะ กลัวมีเงินจะอิจฉานะคะ แล้วเดี๋ยวจะแอบกัดน้องนะ เราก็เลยจะไม่พยายามแสดงการปกป้องตัวเล็กเท่าไหร่ให้เขาเรียนรู้โดยธรรมชาติของสุนัขในการอยู่ร่วมกันนะคะ
นี่
ก็เลยต้องอดทนหน่อยเนาะตัวเล็ก
เยอะ
คุณน้องต้องอดทนหน่อยลูก
โอ้ยนี่
<laughs> เอ้ยพี่เขาน่ารัก โอ้ยเหยียบคน มีเงินเหยียบฉัน ดูความป่าเถื่อนของมีเงิน คุณพ่อทนไม่ไหว <laughs> ต้องฟาด ก็ สรุปว่าภารกิจของวันแรกในการเจอกันของมีเงินกับน้องหมาตัวใหม่นะคะ น้องสาวมีเงินน่ารักมากนะคะ
มีเงิน
ดูแลน้องแล้วก็ไม่กัดด้วยนะคะ แต่อาจจะเล่นแรงหน่อยตามภาษาหมาเพศผู้ <laughs> เราอยากให้น้องตัวเล็กอดทนนะคะแล้วก็เรียนรู้วิธีที่จะอยู่ร่วมกันกับพี่มีเงินนะ เพื่อที่ว่าไม่ให้มีเงินเขาอิจฉาน้องจนเกินไปนะคะ เราก็จะไม่ปกป้องน้องเนาะ <laughs> โอเคค่ะ
เดี๋ยว
บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีเงินว่าไง มีเงินยอมแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> คุณนายมีนะ